ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Goo Invest Trade เราเป็นที่ปรึกษาด้านการลงทุน การซื้อขายทองคำบนแพลตฟอร์มของ exness และ XM ที่มาพร้อมกับงานบริการลูกค้าที่ทุกท่านจะได้รับ ไม่ว่าจะเป็นบทวิเคราะห์รายวัน ข่าวสารที่มีผลกระทบต่อราคาทองคำหรือแม้แต่การหัดเทรดไปกับมือใหม่ โทนี่มือใหม่หัดเทรด พร้อมการสอนจากอาจารย์ที่มีประสบการณ์ด้านการเทรดมามากกว่า 10 ปี เพียงแค่สมัครเป็น member กับเรา โดยการเปิดบัญชีเทรด ไม่ว่าจะเป็น exness และ XM โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใด ๆ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จกับเราที่ Goo Invest Trade ช่องทางการติดต่อ Line @Goo Invest Trade ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Goo Invest Trade เราเป็นที่ปรึกษาด้านการลงทุน การซื้อขายทองคำบนแพลตฟอร์มของ exness และ XM ที่มาพร้อมกับงานบริการลูกค้าที่ทุกท่านจะได้รับ ไม่ว่าจะเป็นบทวิเคราะห์รายวัน ข่าวสารที่มีผลกระทบต่อราคาทองคำหรือแม้แต่การหัดเทรดไปกับมือใหม่ โทนี่มือใหม่หัดเทรด พร้อมการสอนจากอาจารย์ที่มีประสบการณ์ด้านการเทรดมามากกว่า 10 ปี เพียงแค่สมัครเป็น member กับเรา โดยการเปิดบัญชีเทรด ไม่ว่าจะเป็น exness และ XM โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใด ๆ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จกับเราที่ Goo Invest Trade ช่องทางการติดต่อ Line @Goo Invest Trade Goo Invest Trade เปิดคลาสสอนฟรี บนไลฟ์สดโทนี่พบอาจารย์ และพบกับสิ่งที่ทุกท่านจะได้เรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เครื่องมือต่างๆ ที่ทำให้การเทรดของคุณง่ายขึ้น หรือการเขียน trend line ด้วยตัวคุณเอง ไม่มีพรสวรรค์สำหรับการเทรด มีแต่พรแสวงที่จะทำให้คุณสำเร็จ การที่ซื้อคู่มือบน Facebook แล้วจบ ไม่ได้ทำให้คุณเก่ง และสุดท้ายก็เลิกเทรด มาเรียนรู้ไปพร้อมๆ กับโทนี่มือใหม่หัดเทรด กับอาจารย์ที่มีความรู้ด้านการเทรดมาแล้วกว่า 10 ปี ได้ที่ไลฟ์สดบนช่องทาง YouTube โทนี่พบอาจารย์ หรือเข้าผ่านห้องซูม โดยสามารถโต้ตอบกับอาจารย์ได้ สามารถรับลิงก์ห้องซูมผ่าน Line Open Chat Goo Invest Trade หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Line @goo invest trade โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว และพบกันเร็วๆนี้ได้ที่ไลฟ์สดโทนี่พบอาจารย์
ครับสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ 17 มิถุนายน 2565 ครับกลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ราคาทองคำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ยังไงก็อย่าลืมครับกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้นะครับส่วนใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราก็สามารถแอดไลน์หรือกดลิงก์เปิดบัญชีที่ละเอียดด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนให้กับทีมงานได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้หรือใครที่สนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มกับเราก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ไม่ได้มีเงื่อนไข หรือค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ มาเริ่มกันที่ภาพเดือนก่อนดีกว่าครับภาพเดือนต้องบอกว่าเดือนนี้ยังให้น้ำหนักของการไปทาง sideway อยู่นะครับก็ต้องบอกว่าราคาอาจจะมีการแกว่งขึ้นแกว่งลงอยู่นะครับเพราะว่าราคายังไม่สามารถผ่าน MN2 ลงมาได้นะครับแล้วก็ในแท่งสัญญาณของเดือนที่แล้วนะครับก็ต้องบอกว่ายังไม่ได้มีความชัดเจนใดๆนะครับว่าจะเป็นแนวโน้มของการขึ้นหรือการลงนะครับเพราะฉะนั้นยังให้น้ำหนักในทิศทางของ sideway อยู่สำหรับเดือนนี้นะครับมาที่ภาพของสัปดาห์นะครับภาพสัปดาห์ก็ต้องบอกว่า วันนี้วันสุดท้ายแล้วครับของสัปดาห์จะปิดแบบไหนถ้าราคาสามารถปิดยันขึ้นมาได้แบบนี้นะครับทิ้งหางลงมาแบบนี้ด้านล่างแบบนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามีโอกาสมีเปอร์เซ็นต์สูงครับที่ราคาจะเข้าสู่สภาวะของการ sideway ในกรอบนะครับก็นี่จะเป็นกรอบสำหรับภาพของ week นะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่ราคาจะแกว่งนะครับแกว่งในลักษณะที่กลับขึ้นไปทดสอบแนวต้าน ด้านบนได้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ต้องบอกว่าแนวต้านด้านบนบริเวณ 1880 นะครับถึง 1900 ของเรานั่นเองนะครับส่วนแนวรับให้กันไว้ที่บริเวณ 1,800 แล้วครับ 1,800 กลมๆนะครับก็ต้องบอกว่ากรอบ 80 ถึง 100 เหรียญทองคำนะครับที่คิดว่าราคาจะเคลื่อนตัวแกว่งไปแกว่งมาแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นกลยุทธ์หรือแผนการเทรดในช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าให้เน้นไปในทิศทางของกลยุทธ์ของ sideway ซะมากกว่านะครับก็เป็นการตั้ง TP สั้นๆเล่นในกรอบนะครับมาที่ภาพของ Day ครับภาพ Day นะครับ เมื่อวานเนี่ยต้องบอกว่ามีแรงซื้อเข้ามาเยอะพาในส่วนของแท่ง Day เนี่ยขึ้นมายืนนะครับในส่วนที่ยืนเหนือกว่า D2 นะครับต้องบอกว่าในการยืนเหนือ D2 แบบนี้มีโอกาสค่อนข้างสูงครับที่ราคาจะขึ้นมาเล่นนะครับในกรอบแนวต้านด้านบนอีกครั้งหนึ่งหรือบริเวณ 1880 ที่ไฮเดิมที่ขึ้นมาทดสอบนะครับเพราะฉะนั้น อาจจะต้องใช้เทรนด์นะครับเทรนด์ย่อยอาจจะเป็นเทรนด์1ชั่วโมงนะครับเทรนด์15 นาทีนะครับ15 นาทีในการ follow trend อีกครั้งหนึ่งเพราะนั้นก็ต้องหากรอบที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ให้ได้นะครับแล้วก็อย่างที่บอกครับว่าภาพของ week เนี่ยเรามองการ sideway ในกรอบกว้าง ส่วนนี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าเทรนด์ที่จะยกพายกขึ้นมาเนี่ยตัวนี้อาจจะเป็นเทรนด์1ชั่วโมงนะครับแล้วก็เทรนด์ที่ sideway ออกข้างตัวนี้จะเป็นเทรนด์ของ4ชั่วโมงนะครับซึ่งเราได้วางเทรนด์แล้วก็ได้ พูดคุยในเรื่องของเทรนด์กันไปแล้วด้วยในรอบเช้าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเทรนด์4ชั่วโมงกันสักนิดหนึ่งนะครับในส่วนของเทรนด์4ชั่วโมงนะครับผมได้วางกรอบไว้ให้แล้วเมื่อเช้านะครับก็คือกรอบนี้นั่นเองนะเพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่เรากำลังมองอยู่ครับคือราคาเนี่ยจะเคลื่อนตัวนะครับ ขึ้นไปที่แนวต้าน ด้านบนนะครับขึ้นไปเล่นกรอบบนของเรานั่นเองนะครับก็มองไว้บริเวณ 1,880 นะครับถึง 1,900 เป็นกรอบที่มองสำหรับเวฟหรือคลื่นนี้ที่จะยกตัวขึ้นมานะครับแต่ว่าเดี๋ยวยังไงก็ต้องใช้เทรนในส่วนของ1ชั่วโมงช่วยหาครับการปรับตัวขึ้นมาชุดนี้นะครับว่าจะปรับตัวขึ้นมาแบบไหนเพราะว่ากรอบนี้อย่างที่ผมบอกว่ากรอบนี้มันคือกรอบของ week นะครับกรอบของ week ที่ปรับตัวเคลื่อนตัวเป็นลักษณะของ sideway up ขึ้นมานะครับซึ่งถ้าเกิดขึ้นมาทดสอบถึง 1880 แล้ว ทะลุ ขึ้นมาด้วยนั่นหมายถึงสัญญาณของการเปลี่ยนเทรนด์ระยะยาวนะครับมาสักครู่นะครับ ขออภัยครับอ่ะก็เป็นสัญญาณของการเปลี่ยนเทรนด์ระยะยาวด้วยหากขึ้นมายืนทะลุ เหนือกว่าเทรนด์ D1 ของเรานะครับแต่ว่ายังไงทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวต้องมาตามดูครับว่าเทรนด์ที่จะยกมาชุดนี้เนี่ยจะใช้เทรนด์ไหนแบบไหนนะครับ ก็จริงๆต้องบอกว่ายังเป็นเทรนด์เดิมยังเป็นภาพเดิมสำหรับเมื่อเช้านะครับต้องบอกว่าเทรนด์ที่เราตามกันอยู่ก็คือเทรนด์ของ1ชั่วโมงนะครับ ใช้กรอบนี้ในการไล่ราคาอยู่เพราะฉะนั้น มีโอกาสที่ราคาจะแตะทดสอบแนวรับและปรับตัวกลับขึ้นมาได้นะครับ ตราบใดที่ยังไม่หลุดเทรนด์นี้นะครับก็ต้องบอกว่าให้เทรนด์นี้ไปก่อนในการปรับตัวขึ้นมานะครับก็ต้องบอกว่ายังมองเป้าที่ด้านบนก่อนเพราะว่าราคาเนี่ย ขึ้นมายืนนะครับ เหนือบริเวณ D สักครู่นะครับ ทำไมเทรนด์ผมแปลกๆอ่ะโอเค ราคาได้ขึ้นมายืนนะครับเหนือบริเวณ D 1.2 ของภาพของ4ชั่วโมงแล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจากจุดนี้เองเนี่ยที่เบรกขึ้นมานะครับในส่วนที่เบรกขึ้นมาตรงนี้ราคาไม่สามารถกลับลงมาต่ำกว่า D 1.2 ได้นะครับ D 1.2 นะครับ กรอบนี้เนี่ย ปรับตัวทะลุขึ้นมาเนี่ยต้องบอกว่าเป้าหมายถัดไปก็ต้องให้ไปที่แนวต้านด้านบนนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวต้องรอติดตามครับว่าจะสามารถเทคตัวขึ้นไปเอาแนวต้านด้านบนที่บริเวณ 1880 ได้หรือไม่นะครับก็ต้องบอกว่าให้น้ำหนักให้ ทางไปลักษณะการเคลื่อนตัวแบบ sideway ขึ้นไปแหละนะครับต้องบอกเป็น sideway up ที่ค่อนข้างจะมีความแข็งแรงนะครับแล้วก็แกว่งต้องบอกว่าแกว่งค่อนข้างจะกว้างด้วยนะครับก็อาจจะมีการเคลื่อนตัวในลักษณะนี้นะครับ ขึ้นมาในชุดนี้นะครับก็เดี๋ยวต้องรอติดตามครับว่ารับของเราจะเอาอยู่หรือไม่นะครับ อ่ะนี่จะเป็นมุมมองสำหรับทองคำของเราในรอบค่ำวันนี้นะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้ติดธุระนิดนึงครับเลยมาช้าด้วยนะครับแล้วก็อะไรยุ่งๆนิดนึงนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะก็มาเลทนะสำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ยังไงก็อย่าลืมครับกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้ส่วนใครที่สนใจเข้ามาเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราก็สามารถแอดไลน์แอดหรือกดลิงก์เปิดบัญชีที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนให้กับทีมงานได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้หรือใครที่สนใจเข้ามาร่วมพูดคุยใน กลุ่มกับเราก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ไม่ได้มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ ขอฝากไว้เท่านี้ครับไม่ติดธุระด้วยยุ่งๆนิดนึงมาช้าขออภัยเดี๋ยวพบกันใหม่พรุ่งนี้รอบเช้าขอบคุณครับ
Record.
Goo Invest Trade เปิดคลาสสอนฟรี บนไลฟ์สดโทนี่พบอาจารย์ และพบกับสิ่งที่ทุกท่านจะได้เรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เครื่องมือต่างๆ ที่ทำให้การเทรดของคุณง่ายขึ้น หรือการเขียน trend line ด้วยตัวคุณเอง ไม่มีพรสวรรค์สำหรับการเทรด มีแต่พรแสวงที่จะทำให้คุณสำเร็จ การที่ซื้อคู่มือบน Facebook แล้วจบ ไม่ได้ทำให้คุณเก่ง และสุดท้ายก็เลิกเทรด มาเรียนรู้ไปพร้อมๆ กับโทนี่มือใหม่หัดเทรด กับอาจารย์ที่มีความรู้ด้านการเทรดมาแล้วกว่า 10 ปี ได้ที่ไลฟ์สดบนช่องทาง YouTube โทนี่พบอาจารย์ หรือเข้าผ่านห้องซูม โดยสามารถโต้ตอบกับอาจารย์ได้ สามารถรับลิงก์ห้องซูมผ่าน Line Open Chat Goo Invest Trade หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Line @goo invest Trade โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว และพบกันเร็วๆนี้ได้ที่ไลฟ์สดโทนี่พบอาจารย์ Goo Invest Trade เปิดคลาสสอนฟรี บนไลฟ์สดโทนี่พบอาจารย์ และพบกับสิ่งที่ทุกท่านจะได้เรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เครื่องมือต่างๆ ที่ทำให้การเทรดของคุณง่ายขึ้น หรือการเขียน trend line ด้วยตัวคุณเอง ไม่มีพรสวรรค์สำหรับการเทรด มีแต่พรแสวงที่จะทำให้คุณสำเร็จ การที่ซื้อคู่มือบน Facebook แล้วจบ ไม่ได้ทำให้คุณเก่ง และสุดท้ายก็เลิกเทรด มาเรียนรู้ไปพร้อมๆ กับโทนี่มือใหม่หัดเทรด กับอาจารย์ที่มีความรู้ด้านการเทรดมาแล้วกว่า 10 ปี ได้ที่ไลฟ์สดบนช่องทาง YouTube โทนี่พบอาจารย์ หรือเข้าผ่านห้องซูม โดยสามารถโต้ตอบกับอาจารย์ได้ สามารถรับลิงก์ห้องซูมผ่าน Line Open Chat Goo Invest Trade หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Line @goo invest Trade โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว และพบกันเร็วๆนี้ได้ที่ไลฟ์สดโทนี่พบอาจารย์ Goo Invest Trade เปิดคลาสสอนฟรี บนไลฟ์สดโทนี่พบอาจารย์ และพบกับสิ่งที่ทุกท่านจะได้เรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เครื่องมือต่างๆ ที่ทำให้การเทรดของคุณง่ายขึ้น หรือการเขียน trend line ด้วยตัวคุณเอง ไม่มีพรสวรรค์สำหรับการเทรด มีแต่พรแสวงที่จะทำให้คุณสำเร็จ การที่ซื้อคู่มือบน Facebook แล้วจบ ไม่ได้ทำให้คุณเก่ง และสุดท้ายก็เลิกเทรด มาเรียนรู้ไปพร้อมๆ กับโทนี่มือใหม่หัดเทรด กับอาจารย์ที่มีความรู้ด้านการเทรดมาแล้วกว่า 10 ปี ได้ที่ไลฟ์สดบนช่องทาง YouTube โทนี่พบอาจารย์ หรือเข้าผ่านห้องซูม โดยสามารถโต้ตอบกับอาจารย์ได้ สามารถรับลิงก์ห้องซูมผ่าน Line Open Chat Goo Invest Trade หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Line @goo invest Trade โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว และพบกันเร็วๆนี้ได้ที่ไลฟ์สดโทนี่พบอาจารย์